เห็นจังจังเต็มตา น้องนั้นว่าบ่ฮู้ จักผู้บ่าวไผบู เขานั้นเดินมาหา แล้วมาเหนียวเกี่ยวแขนป่านแฟนนั้นคือยังลา น้องยอมรับเถิดนะ ว่าเขานั้นคือคนใหม่ สิพอว่ายังสิพอไปขวางทางน้องกับเขา สิอดเอาแต่อยากให้เว้าว่าเขาเป็นไผ บ่ต้องลบหลีกบอกมาทีว่าเขาคือคนใหม่ อ้ายสิทำใจ สิจากน้องไป โดยดี บ่แม่นพระเอกแต่ยังมีเบรกยับยั้งชั่งใจ บ่อยากเป็นผู้ร้ายเป็นอันธพาลลงมือตบตี หากหมดหากันก็เพียงสั้นๆและจบเพียงเท่านี้ สิยอมรับและทำใจดี วันไหนวันนี้น้องหมดหากัน
ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมีแก้ไขอะไรเยอะๆนะครับอ่ะเรามาฟังคร่าวๆดูนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับชมนะครับสวัสดีครับ